ครับเพื่อนๆครับจากคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ผมก็ได้ มาทำการขุด นะครับขุดลอกบ่อไว้สำหรับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะพามาทำอะไรเนี่ยนะครับ ผมจะพาเอาปลาดุกมาปล่อยนะครับเพื่อนๆนี่บ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับอันนี้เตรียมไว้สำหรับเลี้ยงหอยนะครับ และก็อีกบ่อหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ นี่บ่อที่อยู่ข้างหลังตรงนี้กะว่าจะเอาไว้เลี้ยงปูนะครับเพื่อนๆนะครับ โครงการครับโครงการนะครับ นี่นะครับขุดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ เตรียมไว้นะครับเป็นบางส่วนนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่อีกบ่อหนึ่งอยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ด้านข้างนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็เป็น YouTube ทั้งสองช่องเลยนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆอ่าทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการปล่อยปลาดุกลงบ่อนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับเมื่อเช้าผมก็ได้ทำการซื้อปลาดุกจากรถเล่มาขายนะครับเพื่อนๆนะครับรถเล่มาขายเขาขายในตัวอ่า ขนาด โตนิดนึงนะครับเพื่อนๆโตขนาดเท่าหัวแม่มือหรือว่านิ้วโป้งมือเรานี่แหละนะครับโตกว่านะครับ อ่าตัวละสองบาทนะครับเพื่อนๆอ่า ปลาดุกที่เราได้มารู้สึกว่าจะตัวโตเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาอาจจะขายไม่ออกด้วยเพราะว่าช่วงนี้แห้งแล้งซะเหลือเกินนะครับคนก็ไม่มี กระตังที่จะซื้อปูซื้อปลามาปล่อยนะครับเพื่อนๆนะครับไม่เสี่ยงไม่คุ้มกับการลงทุนด้วย นะครับก่อนที่เราจะทำการปล่อยปลาหรือว่าปล่อยสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องเอา อ่า เอาถังน้ำหรือว่าเอาปลามาแช่น้ำเพื่อให้ นะครับ สัตว์ของเราปรับ อุณหภูมิให้เข้ากับ น้ำภายในบ่อของเรานะครับเพื่อนๆถ้าปลามาร้อนๆอย่างนี้ถ้าเราไปเทลงไปเจอน้ำเย็นๆก็อาจจะช็อกน้ำได้นะครับเราต้องเอา ถังมาตั้งไว้ในน้ำสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนเพื่อให้ ถังน้ำได้ปรับสภาพเป็นอุณหภูมิเดียวกันกับน้ำภายในบ่อนะครับเพื่อนๆเราจะตั้งไว้อย่างนี้แหละ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตั้งไว้แล้วนะครับทั้งสองบ่อนะครับเพื่อนๆ ซื้อมาจำนวน อ่าห้าร้อยตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ ซื้อมาในจำนวนห้าร้อยตัวนะครับเพื่อนๆ บ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ สามคูณสี่เมตรจำนวนสองบ่อนะครับผมจะปล่อยไปบ่อละสองร้อยห้าสิบตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่บ่อที่ผมเตรียมไว้ล่วงหน้านะครับ ครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ บ่อที่ผมทำการเตรียมไว้ล่วงหน้าครบหนึ่งเดือนแล้วก็ต้องเริ่มขยับขยายกันละนะครับทีนี้นะครับนี่ก็จะเป็นปลาดุกที่เราซื้อมาเมื่อเช้านะครับเห็นไหมตัวใหญ่ได้พี่น้องนะครับสมราคาอยู่เด้ นะครับ รุ่นนี้อ้อมได้ผู้ใดครับเอามาทำอาหารเป็นแกงอ่อมได้เลยนะครับถือว่าตัวโตนะครับเพื่อนๆนะครับ บัดนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับที่เราจะทำการ ปล่อยปลาดุกลงบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราเอาถังปลาดุกมาแช่น้ำไว้เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ อตอนนี้น้ำใสนะครับเพื่อนๆนะครับน้ำใสๆเลยนะครับเราจะปล่อยปลาดุกแล้วนะครับ น้ำใสเห็นก้นบ่อเลยนะครับเราจะค่อยๆลินลงแบบนี้นะครับ ให้น้องปลาให้ร้องให้น้องดุกนะครับ แหวกว่ายอยู่ใน ทารานะครับเพื่อนๆ ปล่อยเพิ่นนะครับ ปล่อยไปนะครับบ่อละสองร้อยห้าสิบตัวเห็นบ่อตัวใหญ่ได้พี่น้องนะครับตัวละสองบาทครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับเป็นรถเล่ที่วิ่งเข้ามาขายนะครับเพื่อนๆรอดไม่รอดไม่รู้นะครับ <laughs> นะครับแต่ซื้อมาแล้วนะครับตัวละสองบาทหนึ่ง อ่าตัวละสองบาทนะครับจำนวนห้าร้อยตัวก็เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อนๆซื้อเมื่อเช้านี้นะครับซื้อเมื่อเช้านี้รถเล่มาขายครับพี่น้องรอดบ่รอดเดี๋ยวก็รู้นะครับ เห็นไหมตัวใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้ให้หัวอาหารเม็ดใหญ่ได้เลยได้นี่นะครับ ให้อาหารปลาดุกเล็กนั่นแหละนะครับไม่ต้องเป็นต้องบดนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเทลงปุ๊บเขาก็แหวกว่ายอยู่อย่างนี้เลยนะครับตัวใหญ่ไหมเห็นบ่ตัวใหญ่ก็ปุ่มมือเฮ้าหัวเด้ครับพี่น้องนะครับ ถือว่าตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆอ่า นะครับ ที่เราที่ได้มานี่ก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรเพราะว่าเท่าที่เราเคยไปซื้อที่หน้าบ่อเลยอ่ะ ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ก็ตัวละบาทห้าสิบแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมตัวใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ตัวเล็กนะ นะครับ สาเหตุที่เราได้ตัวใหญ่ในราคานี้นะครับจริงๆแล้วปลาขนาดนี้น่าจะตัวละเกือบเกือบห้าบาทแล้วมั้ง นะครับสาเหตุที่เราได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ก็เพราะว่าบางทีนะครับ ในเขตพื้นที่อีสานณช่วงนี้ยังแห้งแล้งอยู่ไม่มีน้ำนะครับเพื่อนๆในเมื่อเลี้ยงปลามาเพาะพันธุ์มานะครับ ขายไม่ออก นะครับขายไม่ออกเขาก็จำเป็นต้องอ่าขายเลออกนะครับตัวใหญ่เขาก็ต้องยอมขาย นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เราได้มาเราก็เอามาปล่อยแบบนี้แหละนะครับถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มนะครับอันนี้นะครับบ่อตรงนี้นะครับก็คือ ผมเตรียมไว้สำหรับ หอยปังนะครับเพื่อนๆสำหรับหอยปังก็หนึ่งเดือนแล้วนะครับก็ยังไม่ได้เอา หอยออกมาเลยนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่ได้เอาหอยออกมาปล่อยเลยนะครับ ก็ในโครงการความคิดก็ว่าจะเอาไข่ของเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาคมนี่แหละนะครับออกมาปล่อยในบ่อนี้นะครับ เอาไข่มาฟักไหมนะครับเอาไข่มาฟักไหมพี่น้องนะครับ เอาไข่มาฟักภายในบ่อนี้แหละนะครับ อ่ะตัดกลับมาในส่วนบ่อปลาบ้างนะครับ มาดูสถานการณ์สักหน่อยนะครับหลังจากที่เราทำการปล่อยลงไปนะครับเพื่อนๆ นะครับ ในบ่อนี้นะครับเพื่อนๆในบ่อปลาสองบ่อนี้นะครับจะเป็น ดุกลี่นะครับดุกลี่ดุกลี่ยังไงนะครับก็คือจะเป็นปลาดุกกับหอยเชอรี่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าในบ่อ ในบ่อตรงตอนนี้นะครับเป็นบ่อปูผ้าใหม่ก็จริงนะครับโอ้ยลูกออดหวกครับพี่น้องจักหวกกบหรือหวกเขียดหรือหวกคางคกนะครับ นะครับก็เป็นอาหารปลาดุกไปนะครับลูกออดนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่มุมนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นอยู่มุมนี่นะครับ อยู่ตามมุมอย่างนี้ไข่หอยเชอรี่นะครับเพื่อนๆถ่ายย้อนแสงมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับไข่ชมพูนะครับไม่ใช่สีขาวนะครับ คือผมปูผ้าใหม่ก็จริงแต่ว่าหอยเชอรี่ทะลุผ้าเข้ามานะครับเข้ามาอยู่ในบ่อนะครับทำให้ผ้าผมขาดรั่วหลายจุดเลยทีเดียว นะครับเพื่อนๆนะครับมดก็ทำให้ผ้าเราขาดได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับหอยเชอรี่ อ่าอันนี้มาดูเราปล่อยปลานะครับสงสัยอย่าลงมา ล่าปลาซะแล้วนะครับบ่อผม <laughs> นะครับ นี่นะครับไข่หอยเชอรี่นะครับเพื่อนๆนะครับแอบมาไข่อยู่ในบ่อนะครับในช่วงหนึ่งเดือนที่ทำบ่อไว้นะครับ มีรอยทะลุผ้าเข้ามาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับทะลุด้านข้างเข้ามาเลยนะครับ มีรอยขาดอยู่นะครับเพื่อนๆก็เลยจำเป็นต้องเป็นบ่อ นะครับดุกลี่นะครับเป็นปลาดุกกับหอยเชอรี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาหอยเชอรี่ที่อยู่ ในกระมังในบ้านนะครับที่เก็บไข่มาเพาะเอาออกมาปล่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ มาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำบ่อไปสามสิบวันนะครับ เริ่มต้นโครงการเลี้ยงปลานะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราปล่อยไปนะครับเราก็มาดูสถานการณ์นะครับปล่อยลงไปน้ำขุ่นเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามชมคลิปหน้าครับเพื่อนๆ